เผยเรนเดอร์ HONOR Magic V Flip มีจอนอกสุดอลัง พร้อมกล้องหลัง 3 ตัว ก่อนหน้านี้ได้มีข้อมูลว่า Honor เตรียมที่จะเปิดตัว Honor 200 Series ที่ประเทศจีนในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ อย่าง HONOR Magic V Flip อีกด้วยครับ โดยจะเป็นสมาร์ทโฟนจอพับตระกูล Flip รุ่นแรกของแบรนด์ในเดือนมิถุนายนนี้ครับ โดยจอมหลุดฝั่งจีน ได้เผยโฉมเรนเดอร์ของรุ่นนี้ออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วครับ โดยมีหน้าจอด้านนอกที่ใหญ่ ซึ่งรุ่นนี้ให้ยนต์โฉมกันเป็นสีขาว Rocco White ที่มีจอด้านนอกคล้ายกับ Motorola Razr 40 Ultra หรือ Razr 50 Ultra แต่ขนาดหน้าจอยังไม่ได้เผยออกมาในตอนนี้นะครับ ส่วนมุมซ้ายบนของหน้าจอจะเป็นโมดูลกล้องทรงกลม ขนาดเล็กที่มีทั้งหมด 3 ตัว พร้อมไฟแฟลช LED และที่ด้านล่างของตัวเครื่องจะเป็นโลโก้ Honor ตามปกติครับ ส่วนสเปคอื่นของ HONOR Magic V Flip คือจะให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์แบบ Dual Cell ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 อีกด้วยครับ